ศิลปศาสตร์สนทนาพาท่านเข้าใจชีวิตและสังคม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการศิลปศาสตร์สนทนา จัดโดยสาขาวิชาสังคม วัฒนธรรมและการพัฒนามนุษย์ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รายการของเราออกอากาศในทุกวันพุธสัปดาห์ที่ 1 และ 3 ของเดือนในเวลา 11:30 น.ถึง 12 น.ท่านผู้ชมและผู้ฟังสามารถรับชมและรับฟังย้อนหลังได้ทางเพจ Facebook หรือ YouTube ในชื่อรายการศิลปศาสตร์สนทนาสำหรับวันนี้นะครับผมเฉลิมวุฒิวิจิตรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับแขกรับเชิญในวันนี้ที่จะมาสนทนากับเรานะครับเป็นอาจารย์ที่เพิ่งสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกคนล่าสุดของคณะศิลปศาสตร์ของเรานะครับนั่นก็คืออาจารย์ดร.วิฑูรย์ เมตตาจิตรสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ประจำอยู่ที่หลักสูตรไหนอะไรยังไงครับอาจารย์
ผมอยู่ที่หลักสูตรภาษาไทยประยุกต์ครับของคณะศิลปศาสตร์ของเรานี่เองครับ
ครับขณะเดียวกันอาจารย์ก็ยังเป็นที่ปรึกษาของชมรม
วาทศิลป์ครับ
วาทศิลป์ อีกด้วยนะครับซึ่งส่งลูกศิษย์มาออกรายการกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นชมรมที่จัดกิจกรรมได้อย่างน่าสนใจมากๆเลยนะครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์วิทูลก็มาให้เกียรติมาออกรายการของเราโดยเราจะมาสนทนากันในหัวข้อเรื่องชวนมองการศึกษาไทยจากมโนทัศน์ที่สะท้อนผ่านถ้อยคำการสื่อสารด้วยกลวิธีการเปรียบเทียบนะครับก็เป็นชื่อยาวทีเดียวเลยแต่จริงๆแล้วมันมีคีย์สำคัญอยู่เลยนะครับก็คือเรื่องของการศึกษาเรื่องการสื่อสารเปรียบเทียบ การศึกษาเรื่องการสื่อสารเปรียบเทียบเนี้ยคืออะไรครับอาจารย์ครับ
ครับผมในเรื่องของการเปรียบเทียบอะครับก็ถ้าเป็นในมุมมองของทางวรรณกรรมเนี่ยการใช้ภาษาแบบเปรียบเทียบเนี่ยก็จะเป็น ความงามทางด้านวรรณศิลป์หรือว่าการใช้โวหารภาพพจน์นะครับ figure of speech ครับอาจารย์
ครับ
ที่ในบทกวีในบทประพันธ์ต่างๆเนี่ยก็จะมีการใช้การเปรียบเทียบอยู่เสมอๆเช่นในบทประพันธ์ของสุนทรภู่ที่บอกว่าอันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซากแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หายแม้นเจ็บอื่นหมื่นแสนจะแคลนคลายเจ็บจนตายก็เพราะเหน็บให้เจ็บใจอะครับอาจารย์ข้อความเนี่ยก็จะเห็นว่า มีการพูดถึงความหวานของอ้อยของตาลใช่ไหมครับอาจารย์ว่า อ้อยตาลเนี่ยเวลาเรา สัมผัสที่ลิ้นแล้วเนี่ยสักพักมันก็หายไปใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นความหวานที่เกิดจากคำพูดที่เราได้ยินคำพูดดีๆคำพูดที่ให้กำลังใจเราหรือว่าถ้าจะเป็นคำสมัยใหม่ก็คำพูดที่ฮีลใจเราใช่ไหมครับอาจารย์คำพูดเหล่านั้นอ่ะมันก็ยังตรึงอยู่ในใจเราอยู่เสมอการพูดถึงเรื่องของคำพูดแต่เอาอ้อยเอาตาล
มาเปรียบเทียบ
มาเปรียบเทียบใช่ไหมครับเนี่ยก็เป็นวิธีการทางภาษาที่เรียกว่า วรรณศิลป์อย่างหนึ่งนะครับเวลาเราพูดถึงเรื่องของการศึกษาถ้าในบทประพันธ์ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันนะครับอาจารย์อาจจะเคยได้ยินว่ากล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใดการศึกษาย่อมเป็นไปเช่นนั้น แต่ออกดอกคราใดงามเด่นงานสอนสั่งปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงามเขาเปรียบเทียบการศึกษาเหมือนกับดอกกล้วยไม้ใช่ไหมครับอาจารย์ดอกกล้วยไม้เวลาจะเติบโตแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาที่มันค่อนข้างที่จะนานใช่ไหมครับอาจารย์แต่ว่าพอออกดอกมาเสร็จแล้วเนี่ยดอกนั้นก็จะสวยงามใช่ไหมครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชมอันนี้ก็คือเป็นภาษาที่ใช้ในบทกวีบทประพันธ์
ครับ
ในสมัยก่อนนะครับอาจารย์ครับหรือในเพลงถ้าเราเคยได้ยินใช่ไหมครับเราจะได้เคยได้ยินว่าแสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง
ครับ
ครูเปรียบเสมือนกับ
แสงเทียนอืม
แสง เทียนแสงสว่างที่ส่องกระจายกันอยู่ในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยแล้วก็ครูเนี่ยก็เป็นแม่พิมพ์ใช่ไหมครับถ้าเป็นในสมัยก่อนที่เป็นในบทเพลงครับอาจารย์ครับอันนี้คือการเปรียบเทียบในมุมมองของวรรณกรรมนะครับ
อืมครับ
ในปัจจุบันนี้มีนักคิดนะครับที่ชื่อว่าเลคอฟและจอห์นสันครับอาจารย์ครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
การเปรียบเทียบเนี่ยไม่ได้จำเป็นจะต้องคนที่เป็นกวีเท่านั้นไม่ต้องจะใช้ในบทประพันธ์เท่านั้นนะครับทุกคนสามารถใช้ภาษาแบบเปรียบเทียบได้แล้วเราก็ใช้อยู่เป็นปกติ
เป็นประจำอืม
เรื่องปกติมากเลยครับอาจารย์ที่เราเนี่ยยังใช้อยู่ในปัจจุบันเช่นปัจจุบันเนี่ยเวลามีใครเสียชีวิตใช่ไหมครับวัยรุ่นก็จะไปคอมเมนต์เดินทางปลอดภัยนะ
ครับ
ไปสบายแล้วใช่ไหมครับอาจารย์เรามองเรื่องของความตายผ่านถ้อยคำเปรียบเทียบว่า
อาครับ
ความตายเนี่ยเป็นการเดินทางจากที่หนึ่ง
ไปอีกที่หนึ่ง
ไปยังอีกที่หนึ่งใช่ไหมครับก็เท่านั้นเองนะครับหรือเราอาจจะบอกว่าชีวิตเนี่ยคือการต่อสู้ศัตรูคือยาชูกำลัง
อืม อืม
ชีวิตจะต้องมีการดิ้นรนอยู่ตลอดเวลาแล้วบางทีเราก็อาจจะเจอคนที่เขาไม่ได้ปรารถนาดีกับเราเป็นศัตรูกับเราแต่ขอให้เรานำคนเหล่านั้นมาเป็นยาชูกำลังก็คือดื่มเข้าไปแล้วเป็นไงครับ
ครับ มีพลังต่อสู้ต่อไป
มีพลังต่อสู้ต่อไปนี่แหละครับเห็นไหมครับว่าการเปรียบเทียบเนี่ยไม่ได้จำกัดกับคนที่จะต้องเป็นกวีหรือคนที่มีความสามารถทางภาษาเท่านั้นแต่ทุกคนสามารถใช้ภาษาแบบเปรียบเทียบได้แล้วเราก็ใช้โดยที่เรามักจะไม่รู้ตัวครับอาจารย์ครับ
อ๋อจากชื่อหัวข้อที่เราสนทนาวันนี้ก็คือประเด็นเกี่ยวกับการศึกษาแล้วก็เปรียบเทียบใช่ไหมครับงั้น ทำไมอาจารย์ถึงเลือกที่จะศึกษาการสื่อสารเปรียบเทียบในประเด็นเกี่ยวกับมโนทัศน์เรื่องการศึกษาล่ะครับ
ครับอาจารย์สาเหตุที่เลือกศึกษาเรื่องนี้นะครับเพราะผมสังเกตเห็นว่าเวลาเราสื่อสารถึงเรื่องการศึกษาครับอาจารย์
อืมครับ
เราก็จะใช้การเปรียบเทียบเนี่ยอยู่เสมออยู่เป็นปกติเหมือนกับการศึกษาในเรื่องอื่นๆแล้วการใช้ภาษาเปรียบเทียบเนี่ยมันแสดงสะท้อนให้เห็น วิธีคิดความคิดอย่างเป็นรูปธรรมครับอาจารย์ครับซึ่งมันน่าสนใจมากเลยนะครับเราสังเกตเห็นว่าในเพลงที่เกี่ยวข้องกับครูอย่างเงี้ยครับอาจารย์จะเปรียบเทียบครูหรือบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยในแง่มุมหนึ่งแต่ในความเป็นจริงแล้วในอีกมุมหนึ่งของการใช้ภาษาของคนทั่วไปในชีวิตประจำวันที่ไม่ได้มาจากเพลงนะครับ
อืม ครับ
เขาก็เปรียบเทียบเหมือนกันแล้วก็เปรียบเทียบที่เหมือนและแตกต่างกับสื่อหลักด้วยครับอาจารย์ครับ
อืมครับจากการวิจัยของอาจารย์เนี่ยอาจารย์พบว่าการศึกษา เกี่ยวกับการสื่อสารเปรียบเทียบในประเด็นเรื่องการศึกษาไทยเนี่ยนะครับอาจารย์พบอะไรมาบ้างครับว่าในอดีตเขาศึกษาและเขาพบอะไรกันครับ
ครับ ถ้าผมจะยกตัวอย่างนะครับให้เห็นเบื้องต้นก่อนนะครับก็จะมีข่าวจากสำนักข่าวเนี่ยรายงานว่ากระทรวงได้กำหนดนโยบายทางการศึกษาโดยกำหนดโครงการสำคัญอย่างหนึ่งก็คือโครงการห้องเรียน ICU ใช่ไหมครับที่จะต้องแก้ปัญหาโรงเรียนที่มีวิกฤตนะครับตรงนี้จากข่าวตรงนี้จากข้อความตรงนี้ครับพอเห็นแล้วปุ๊บเอ๊ะเราพูดถึงเรื่องการศึกษาแต่เราไปนำเรื่องของการรักษาทางการแพทย์ใช่ไหมครับ ICU คนที่อยู่ในห้อง
อืม อืม ICU
ICU นี้เป็นยังไงครับอาจารย์
อืมเจ็บหนักใกล้ตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ไหมครับจะต้องแบบอยู่ในภาวะวิกฤตที่ต้องได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแต่ว่านำมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการศึกษานั่นก็แปลว่ามุมมองที่สะท้อนเนี่ยก็คือมองเรื่องการศึกษาเหมือนกับการที่จะต้องดูแลรักษาผู้ป่วยที่อยู่ในห้
อืม อืม วิกฤต
องวิกฤตด้วยนะครับคราวนี้ผมก็เลยคิดว่า
อืม
กลุ่มคนทั้ง3กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาครับซึ่งประกอบด้วยผู้มอบนโยบายทางการศึกษาได้แก่รัฐบาลครับอาจารย์กลุ่มที่2ก็คือเป็นกลุ่มของผู้รับนโยบายมาปฏิบัติก็คือครูและบุคลากรทางการศึกษาและกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ว่าเขามีมุมมองต่อเรื่องการศึกษาผ่านการใช้ถ้อยคำเปรียบเทียบเนี่ยยังไงครับอาจารย์ก็เลยเป็นที่มาว่าเก็บข้อมูลจากคนทั้ง3กลุ่ม
อืม
เหล่านี้แล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะเก็บข้อมูลจากกลุ่มที่เป็นภาษาพูดและกลุ่มที่เป็นภาษาเขียนครับอาจารย์ครับ
อ๋อแล้วอาจารย์ไปเก็บข้อมูล3กลุ่มเนี้ยจากสื่อหรือจาก หนังสือหรือจากอะไรส่วนไหนบ้างครับ
ครับผมถ้าเป็นกลุ่มแรกนะครับกลุ่มของผู้มอบนโยบายเนี่ยนะครับข้อมูลที่มาจากภาษาเขียนก็จะไปอ่านพระราชบัญญัติการศึกษาครับอาจารย์
ครับ
กลุ่มที่เป็นภาษาพูดก็จะคัดเลือกคลิปวิดีโอที่มีการพูดถึงกล่าวถึงหรือเป็นการประชุมในเรื่องเกี่ยวกับการวางนโยบายทางการศึกษาครับอาจารย์
ครับ
ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของผู้รับนโยบายมาปฏิบัติก็คือไป
ก็คือครูใช่ไหม
คือครูครับก็จะมีกลุ่ม
ครับ
Facebook หลายกลุ่มเลยครับอาจารย์ครับแล้วก็เราก็เลือกเก็บจากกลุ่มที่ได้รับความนิยมสูงสุดเวลามีครูมาแสดงความคิดเห็นหรือตั้งกระทู้หรือมีคนมาตอบก็คือใช้เพจครูนอกกรอบครับในการเก็บข้อมูล
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็กลุ่มที่เป็นกลุ่มภาษาพูดเนี่ยก็คือเก็บข้อมูลจากคลิปวิดีโอครับจากการที่มีการโทรทัศน์ครูอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
เกี่ยวกับรายการที่เชิญครูมาสัมภาษณ์อย่างเงี้ยครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายเนี่ยก็คือกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกลุ่มนี้ก็คือข้อมูลที่มาจากภาษาเขียนเนี่ยเก็บจากเว็บไซต์pantip.com
ครับ
ครับที่เขามีการมาแสดงความคิดเห็นในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา
ครับ อืม
แล้วก็จากคลิปวิดีโอเนี่ยก็เก็บจากรายการต่างๆเช่น Educa Talk แบบนี้ครับอาจารย์ครับแล้วก็นำข้อความสื่อสารจากสื่อต่างๆเหล่านี้มาวิเคราะห์โดยเลือกเฉพาะถ้อยคำที่ใช้เปรียบเทียบเท่านั้นครับอาจารย์ครับ
อืม อืมอันนี้ก็คือกลุ่มตัวอย่างที่แบ่งออกเป็น3กลุ่มแล้วก็ สื่อต่างๆที่เข้าไปเก็บข้อมูลว่ามาจากส่วนไหนบ้างนะครับจากการเก็บข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลแล้วทั้ง3กลุ่มแล้วก็ทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนอาจารย์พบอะไรจากการศึกษาครั้งนี้ครับ
เอ่อ ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจครับอาจารย์พบว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องการศึกษาเนี่ยนะครับเราจะเปรียบเทียบได้ถึง11กลุ่มความหมายเลยทีเดียวครับอาจารย์ครับ
ก็คือ กลุ่มทั้ง3กลุ่มเนี่ยเวลาเขาพูดถึงการศึกษาขึ้นมาเขาก็มักจะใช้คำเปรียบเทียบเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วจัดกลุ่มออกมาได้ทั้ง11กลุ่มเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็จะมีกลุ่มของ
อ่า
มองว่าการศึกษาเนี่ยคือการทำอุตสาหกรรมและพาณิชย์ครับอาจารย์ครับกลุ่มที่2ก็คือการศึกษาคือการเดินทางกลุ่มที่3คือการศึกษาคือการทำเกษตรกรรมครับกลุ่มที่4คือการศึกษาคือการสู้รบแข่งขันกลุ่มที่5ก็คือการศึกษาคือการรักษาทางการแพทย์กลุ่มที่6ก็คือการศึกษาคือการทำร้ายครับอาจารย์ครับ
อืมครับ อืมทำลายเลยนะครับ
<laughs> ทำร้ายครับกลุ่มที่7ก็คือการศึกษาคือการประกอบสร้างกลุ่มที่8การศึกษาคือความเป็นอมนุษย์ครับแล้วก็กลุ่มที่9การศึกษาคือความเป็นครอบครัวกลุ่มที่10การศึกษาคือการประกอบอาหารและกลุ่มสุดท้ายก็คือการศึกษาคือการทดลองครับอาจารย์ครับ
อืม อ๋อ11กลุ่มแต่วันนี้เราคงพูดกันทั้ง11กลุ่มคงไม่หมดแน่นอนเพราะรายการของเรามีเวลาจำกัดนะครับอยากให้อาจารย์ยกตัวอย่างมาสัก2-3กลุ่มได้ไหมครับอาจารย์ว่ามีอะไรกลุ่มไหนน่าสนใจเป็นพิเศษบ้างครับ
ใช่ครับอาจารย์ครับ ใช่ครับ ได้ครับอาจารย์ครับก็ ขอยกตัวอย่างกลุ่มการศึกษาคือการทำเกษตรกรรมแล้วกันครับอาจารย์ครับพอไปดูข้อมูลจากในเว็บไซต์นะครับหรือว่าในเพจแสดงความคิดเห็นของครูหรือว่าในพันทิป
ครับ
.com เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะพบว่ามีข้อความหลายข้อความเลยครับที่พูดถึงเรื่องของการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการทำเกษตรกรรมจากข้อความที่บอกว่า กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเท่ากับเสี่ยใหญ่แจกปุ๋ยสูตรมาตรฐานและเป็นคนคัดต้นไม้หลังจากที่มันงอกเพื่อนำไปปลูกลงดินต่อไปนะครับ มุมมองจากถ้อยคำอันนี้เนี่ยมองว่า กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเป็นนายทุนใช่ไหมครับจะเป็นเสี่ยใหญ่ที่จะต้องลงทุนน่ะทำการเกษตรนะครับหรืออาจจะบอกว่าการศึกษาหมายความว่ากระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามของบุคคล คำว่าความเจริญงอกงามอาจารย์นึกถึงอะไรครับถ้าพูดถึงความเจริญงอกงาม
อืม ต้นพืช้อะไร
ตนพืชไม่รู้ต้นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่ามันคือต้นไม้ต้นพืชที่เติบโตใช่ไหมครับเนี่ยคำเหล่านี้ครับมันก็สะท้อนให้เห็นได้ว่าการศึกษาเนี่ยคือการทำเกษตรกรรมซึ่งจริงๆไม่ได้พ้นพบทำเท่านี้นะครับอาจารย์มีหลากหลายคำมากเช่นคำว่าแจกปุ๋ยสูตรมาตรฐานคนทำเกษตรชาวนาเพาะเลี้ยงใส่ปุ๋ยพรวนดินต้นไม้เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่วัดสวนสูงผลิงอกงามกาฝากอย่างเงี้ยครับมีเยอะแยะมากมายเลยครับอาจารย์ครับอันนี้ก็คือในวงของความหมายของกลุ่มการทำเกษตรกรรมครับอาจารย์
นะใช่ ใช่ใช่ ครับ ครับ
คราวนี้อีกสักกลุ่มหนึ่งที่ สื่อความหมายที่อาจจะ
positive หน่อย
positive นะครับก็คือการศึกษาก็คือการรักษาทางการแพทย์ครับอาจารย์เหมือนเมื่อสักครู่ที่ผมเรียนไปว่าห้องเรียน
อืม
ICU ใช่ไหมครับโครงการห้องเรียน
นะครับ
ICU แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับจากเพจหนึ่งที่บอกว่าผมว่าการศึกษาไทยป่วยหนักป่วยหลายโรคอันนี้ก็คือถ้าเราไป search ดูเราจะเจอข้อความอันนี้นะครับตรงนี้ก็แปลว่าเราก็มองว่าการศึกษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม
อืมอืม
ผู้ให้นโยบายทางการศึกษากลุ่มครูแล้วก็กลุ่มนักเรียนนะครับ
ครับ
ทุกกลุ่มเนี่ยก็มองว่าเป็นการรักษาทางการแพทย์หมดเลย
อืม
มีความป่วยมีความเจ็บป่วยต้องดูแลรักษาต
แล้วมักมองว่าป่วยด้วยนะครั้บ <chuckles> ต้องมองว่าป่วยด้วยจะมองว่าสุขภาพดีไม่ได้ด้วย
องป่วยครับต้องป่วยใช่ ใช่ต้องป่วย ใช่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 ต้องป่วยเป็นคนที่ป่วยเป็นหนักด้วยครับอาจารย์
<chuckles>
ICU
อ๋อป่วยธรรมดาไม่ได้เออ
ต้อง ป่วยธรรมดาไม่ได้นี่ก็เป็นมุมมองที่สะท้อนผ่านถ้อยคำเปรียบเทียบในเรื่องของการศึกษาคือการรักษาทางการแพทย์อันนี้เป็นแนว positive นะครับอาจารย์
อืม อ่าโอเคโอเคครับ ยังมีเปรียบเทียบในเชิง
ครับ
negative อีกไหมครับ
ครับ การศึกษาคือการสู้รบแข่งขันครับอาจารย์
อืมครับ
เราไปค้นพบข้อความหลายข้อความเลยครับเช่นตัวอย่างที่บอกว่าลูกหลานจะต้องอดทนศึกษาเล่าเรียนเพื่อวันข้างหน้าจะได้เจริญเติบโตและสร้างฐานะแล้วเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ในอนาคต
อืม
การเรียนต้องอดทนครับอาจารย์
อืม
แปลว่าไม่ได้สะดวกสบาย
อืมครับ
จะต้อง รู้สึก ไม่ดีหรือรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อใจต้องเก็บไว้ในใจใช่ไหมครับจะต้องอดทนหรืออาจจะบอกว่า
อืมครับ
ครูทุกคนเนี่ยต่างก็ต้องแข่งแย่งชิงกัน
อืม
แย่งชิงคาบสอน
อ่าอันนี้ในเชิงของครู
ไหม ของครู
ในเชิงบริหารจัดการต้องมีการแย่งชิงแต่ก่อนหน้านี้ก็คือ
ครับ
การอะไรนะต้องอดทนนี่คือในตัวนักเรียน
ใช่นักเรียน อดทนแต่ครูต้องแย่งชิงคาบสอนเพราะอะไรเพราะว่าถ้าครูมีภาระงานสอนที่ไม่เพียงพอมันก็จะส่งผลต่อการประเมินถูกไหมครับอาจารย์ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแย่งชิงคาบสอนกัน
ครับ อ่า อืม
นะครับตรงนี้มีหลายคำมากเลยครับเช่นคำว่านักรบคำว่านักสู้คำว่าผู้พ่ายแพ้คำว่าอดทนแข่งขันแข่งแย่งชิงดีเลือดตาแทบกระเด็นก็มีนะครับอาจารย์
อ๋อ
ก็คือเป็นการใช้คำศัพท์ในวงความหมายอื่นมาพูดถึงเรื่องการศึกษา
ครับ
นี่แหละครับอาจารย์ครับอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของการศึกษาคือการประกอบอาหารครับอาจารย์
อืมเทียบกับการประกอบอาหารก็ได้อา
ใช่ครับเห็นไหม แต่ว่าในสื่อหลักเนี่ยเราจะไม่พบเลยในเพลงเกี่ยวกับครูหรือว่าในข่าวเนี่ยเราจะไม่พบว่า มองเรื่องการศึกษาประกอบอาหาร
อา
พบยังไงเช่นตัวอย่างข้อความที่บอกว่าการสอนในอดีตเนี่ยก็คือการทำอาหารขึ้นมาอย่างหนึ่งแล้วเราก็เรียกเด็กๆมากินพอผ่านไปอีกยุคนึงเราก็ทำอาหารที่มันหลากหลายทำอาหารที่น่ากิน
อืม
ดึงดูดความสนใจ เปรียบเทียบว่าการทำอาหาร ก็คือ การทำการศึกษาครับคือครูหรือบุคลากรทางการศึกษาจะต้องคิดหลักสูตรคิดรายวิชานั่นก็เปรียบเสมือนกับการ
ปรุงอาหารประกอบอาหาร
ปรุงอาหารให้อร่อยเพื่อที่จะให้เด็กๆใช่ไหมครับให้นักเรียนซึ่งเป็นบุคลากรที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยมารับประทานอย่างเงี้ยครับแล้วการทำอาหารนั้นก็จะต้องหลากหลายหลักสูตรก็ต้องมีความหลากหลาย
อืม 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 อืม
ตอบโจทย์ความต้องการของเด็กที่มีอยู่อย่างหลากหลายครับอาจารย์อันนี้เป็นในมุมหนึ่งที่ครูเขาพูดเอาไว้
อืม อ๋อ
นะครับนี่คือเรื่องการทำอาหารนอกจากนี้ครับอาจารย์ ในขณะเดียวกันนักเรียนเนี่ยบอกว่าการศึกษาคือการทำอาหารเหมือนกันครับแต่การทำอาหารยังไงรู้ไหมครับอาจารย์
ครับ
นักเรียนบอกว่า และแล้วโรงเรียนก็เสวยสุขกับการประเมินโรงเรียนแบบผักชีโรยหน้าต่อไปครับอาจารย์ทำอาหารไหมครับ
อืม อ้าวก็ทำอาหารเหมือนกัน
ทำแต่ว่านักเรียนก็ทำอาหารแต่ว่ามองแค่ว่าสิ่งที่เขาอาจจะเห็นว่าโรงเรียนกำลังทำอยู่ก็คือเป็นการเตรียมการประเมินอะไรบางอย่างใช่ไหมครับในโรงเรียนเนี่ยซึ่งพอถึงรอบที่จะประเมินก็จะต้องทำไงครับอาจารย์
อืม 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 สร้างภาพปกปิดอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่คือมุมมองของ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับใช่เด็กนักเรียนก็บอกว่าเนี่ยคือการทำอาหารแต่ว่าเป็นเอาผักชีเนี่ยมาโรย
นักเรียน อืม
โดยที่อาหารนั้นน่ะอาจจะอร่อย
หรือไม่อร่อย
หรือไม่อร่อยก็ไม่รู้มีคุณค่าทางโภชนาการไหม
ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้แต่หน้าสวย
ก็ไม่รู้แต่ หน้าสวยผักชีโรยไว้สวยนักเรียนเขาก็มองเหมือนกันครับว่าเนี่ยก็คือการทำอาหารเหมือนกันครับอาจารย์
อ่า อ๋อ อ๋อ
นะครับนอกจากนี้ยังมีคำหลายคำมากครับที่ค้นพบตรงนี้เช่นคำว่าปรุงคำว่าผสมผสานคำว่าทำอาหารคำว่าผักชีโรยหน้าวัตถุดิบเครื่องปรุงจับฉ่ายเมนูอย่างเงี้ยครับอาจารย์มีคำหลากหลายคำมากที่แสดงให้เห็นว่าการศึกษาคือการทำอาหารครับอาจารย์
อ๋อ จากการจำแนกของอาจารย์นี่น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะทำให้เห็นว่าเรานึกไม่ถึงเหมือนกันเพราะเราไม่ได้อ่านโดยละเอียดเราก็นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าเฮ้ยเราเปรียบเทียบการศึกษาไทยเนี่ย
<laughs> ครับ ครับครับ ครับ ครับ
กับของหลายสิ่งหลายอย่างมากโดยเฉพาะการทำอาหารเนี่ยผมลืมคิดไปเลยนะครับว่าเฮ้ยเราเปรียบเทียบการศึกษาไทยกับการทำอาหารกันด้วยเหรอเนี่ยอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ ครับใช่ครับแล้วก็คำเหล่านี้ครับผู้ใช้ก็คือ คนทั่วไปในสังคมครับอาจารย์ไม่ได้เป็นกวีไม่ได้ มีความสามารถพิเศษทางภาษาก็เป็นนักเรียนทั่วไปเป็นครูทั่วไปเป็นบุคลากรทั่วไปอะครับอาจารย์แต่เราเนี่ยก็ไปหาคำเหล่านี้ซึ่งเป็นคำเปรียบเทียบแล้วก็มาสกัดออกมาผมเองก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันว่าเอ๊ะเรื่องของทำอาหารนี่มันเป็นการศึกษาได้ด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือทำอาหารทุกกลุ่มแต่
อืม
ทำอาหารต่างกัน
ม
<laughs>
องทั้ง positive negative มองอะไรต่างกันมากๆเลยครับ
มองต่างกัน ใช่ครับใช่ครับอาจารย์ครับ
จากการจำแนกกลุ่มออกเป็น11กลุ่มเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นอะไรครับอาจารย์ครับจากการศึกษาของอาจารย์
ครับก็สะท้อนให้เห็นวิธีคิดนะครับหรือว่ามโนทัศน์ของคนในสังคมทั้ง3กลุ่มเนี่ยที่มีต่อการศึกษาครับอาจารย์
อืม
คือโอเคแหละเราอาจจะบอกว่าการศึกษานั้นอาจจะมีปัญหาอยู่มากอย่างเงี้ยครับเราก็เคยได้ยินใช่ไหมครับการศึกษาจะต้องแก้ไขปัญหาอีกมากมาย ก็อาจจะเป็นการพูดที่เป็นการพูดทั่วไปใช่ไหมครับอาจารย์แต่พอเราได้สกัดออกมาโดยใช้แนวคิดทางภาษาเนี่ยในการสกัดออกมาแบบเนี้ยมันก็จะมีความเป็นรูปธรรมมากขึ้นครับอาจารย์จะเห็นเลยว่าการศึกษาคือการทำร้ายนะการศึกษาเนี่ยคือการทำเกษตรกรรมนะการศึกษาคือการ
อืมครับ ครับ อืม
ทำเกษตรกรรมนะคือมันก็จะชัดเจนแล้วมันก็สะท้อนให้เห็นวิธีการคิดของคนในสังคมนะครับว่ามีมุมมองต่อเรื่องการศึกษาเนี่ยยังไง
อืมคนแต่ละกลุ่มใช่ไหมครับทั้ง 3กลุ่มที่แบ่งออกมาว่าเขามีมุมมองต่อการศึกษาต่างกันออกไป
อืม ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
เรื่องเดียวกันแต่ถูกมองบางคนมองในมุมดีแต่อีกคนหนึ่งอาจจะไม่ได้มองในมุมที่ดีเลย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วมองในเรื่องเดียวกันครับอาจารย์
อื
มองเรื่องเดียวกันแต่ว่าอาจจะต่างกันออกไปมุมดีบ้างมุมอาจจะลบบ้างอย่างเงี้ยครับอาจารย์ครับ
ม อืม
คราวนี้ครับอาจารย์ก็ นอกจากในเรื่องของกลุ่มแต่ละกลุ่มแล้วใช่ไหมครับอีกประเด็นหนึ่งที่ผมวิเคราะห์ก็คือว่าสนใจว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยใช้ภาษาเนี่ยเหมือนกันหรือว่าต่างกันไหมอย่างไรก็
ครับ
ผมจะยกตัวอย่างสักประมาณ 2-3 ประเด็น
ครับ
นะครับก็พบว่านะครับ การใช้ภาษาเปรียบเทียบเมื่อพูดถึงเรื่องการศึกษาเนี่ยนะครับก็อาจจะมี เหมือนหรือต่างกันตามแล้วแต่ผู้ที่มีประสบการณ์หรือผู้พูดนะครับสื่อสารนั้นเช่นในเรื่องของการมองว่าการศึกษาเนี่ยคือการเดินทาง
อืม ครับ อืมครับ
คนทั้ง3กลุ่มเนี่ยอาจารย์ทราบไหมครับว่ากลุ่มไหนคิดว่าน่าจะใช้มากที่สุด มีกลุ่ม
อืม
ผู้มอบนโยบายมีกลุ่มครูมีกลุ่มนักเรียน
ครูกับนักเรียนไหมครับ
ถูกต้องครับกลุ่มของครูครับอาจารย์ครับ
อ๋อ
ตรงนี้เนี่ยเรามองลงไปให้ลึกกว่านั้นเอ๊ะทำไมครูถึงใช้กลุ่มนี้ในขณะที่กลุ่มของรัฐบาลอาจจะใช้น้อย
อืม อืม
เพราะว่าครูเองเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่อยู่กับวงการการศึกษาอย่างยาวนานคนที่ไปสอบบรรจุข้าราชการครูเป็นครูแล้วเป็นจนเกษียณถูกต้องไหมครับอาจารย์เขาจะอยู่ในอาชีพนี้อย่างยาวนานแต่ในขณะที่กลุ่มที่เป็นรัฐบาลเนี่ย
อืม เออใช่ใช่ อืม
มาตามวาระหมดวาระแล้วก็ไป
อืม
นักเรียนเองเนี่ยเรียนสำเร็จการศึกษาแล้วก็ไปแต่ว่าครูต้องอยู่อย่างยาวนานฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะมองว่าเขาเนี่ยก็คือเป็นนักเดินทางเป็นผู้เดินทางเป็นผู้ที่อยู่เส้นทางสายการศึกษาเนี่ยตัวจริงอย่างยาวนานอย่างเนี้ยเป็นต้นครับอาจารย์ครับหรือว่าในเรื่องของการ
อืม
ทดลองนะครับอาจจะมีมุมมองที่มีทั้งเหมือนและแตกต่างหมายความว่าในเรื่องของการทดลองนะครับทั้ง3กลุ่มเนี่ยมองการศึกษาว่าเป็นการทดลองหมดเลย
อืมครับ อืมครับ
ในขณะที่กลุ่มที่เป็นผู้มอบนโยบายทางการศึกษาเนี่ยก็จะมีนโยบายใหม่ๆใช่ไหมครับอาจารย์เขาก็ต้องมองว่าเอ๊ะเขาก็ต้องสรรหานโยบายหรือสรรหาหลักสูตรที่มีความทันสมัยมีความใหม่มีความน่าสนใจที่ต่างชาติเขาใช้กันแล้วเราก็ต้องนำมาใช้ด้วยก็ต้องเอามาทดลองใช่ไหมครับในขณะที่กลุ่มครูพอผู้บริหารเปลี่ยน
อืม ครับ ครับ
นโยบายเปลี่ยนครูเป็นไงครับอาจารย์
อืม
เพลินไหมครับก็จะไม่เพลินถูกไหมครับว่าฉันก็ต้อง
<laughs> ใช่
เปลี่ยนอีกแล้วเหรอรัฐบาลเปลี่ยนอย่างเงี้ยนโยบายฉันต้องเปลี่ยนฉันก็ต้องมีภาระงานที่มากขึ้นครูก็อาจจะบอกว่าการทำแบบนี้มันเป็นการทดลองที่เหมือนเราเอาเราอะมาเป็นหนูทดลองซึ่งหนูทดลองเป็นไงครับอาจารย์พอทดลองเสร็จ
อืม ก็ทิ้ง
ก็ทิ้งก็เสียชีวิตก็ต้อง
อืมเสียชีวิต
เป็นแบบนั้นไปใช่ไหมครับแต่ในขณะที่เด็กนะครับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเก็บข้อมูลมาก็จะพบว่าเด็กเขาค่อนข้างที่จะมองเรื่องของการทดลองเนี่ยเป็นเรื่องที่บวกครับอาจารย์หมายความว่าเด็กเขาจะแสดงความเห็นว่าการศึกษาไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ในขณะที่ต่างชาติเนี่ยเขาจะให้เด็กทดลองเรียนไปเรื่อยๆจนกว่าจะหาความชอบหรือว่าความถนัดของตัวเองแล้วค่อยตกลงว่าจะเลือกเรียนสาขาอะไรยังไงแบบไหน
อืม ครับ
อันนี้ครับก็แสดงให้เห็นว่าทั้ง3กลุ่มพูดเรื่องเดียวกันก็คือการศึกษาคือการทดลองแต่มีมุมมองที่แตกต่างกันครับอาจารย์ครับ
อืม อืมครับ จากการจัดกลุ่มเป็นทั้ง11กลุ่มแล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่สะท้อนออกมาให้ออกมาที่ทำให้เห็นภาพแล้วเนี่ยนะครับคำถามสุดท้ายที่อยากจะถามอาจารย์ในวันนี้ก็คือจากการวิจัยของอาจารย์เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงกับสังคมไทยและอาจารย์อยากจะฝากอะไรกับสังคมไทยในประเด็นเกี่ยวกับการศึกษาครับ
ครับผมในมุมมองช่วงท้ายนี้ก็จะมีอยู่2มุมนะครับอาจารย์มุมแรกเนี่ยก็คือเป็นมุมที่เกี่ยวข้องกับภาษานะครับ
ครับ
แนวคิดทางภาษาเนี่ยมันก็จะช่วยในการที่จะ มองนะครับว่าคนในสังคมเนี่ยมองเรื่องนั้นเนี่ยยังไงนะครับซึ่งมองได้ผ่านกลวิธีการใช้ภาษาในรูปแบบต่างๆแล้วก็การเปรียบเทียบนะครับเราก็จะเห็นว่าการเปรียบเทียบเนี่ยไม่ได้เป็นกวีอย่างเดียวถึงจะต้องใช้ภาษาเปรียบเทียบได้แต่คนทุกคนเนี่ยครับสามารถใช้ภาษาได้นะครับแบบเปรียบเทียบเนี่ยใช้ได้นะครับกับประเด็นที่2ก็คือว่าในการวิเคราะห์ภาษาเนี่ยนักวิเคราะห์ภาษาเนี่ยเขาจะรู้นะครับถึงความคิด
อืม
ของคนที่สื่อสารกับเราเพราะเขาจับตัวภาษานี่แหละครับมาวิเคราะห์แล้วภาษาที่จับมาวิเคราะห์นั้นเนี่ยก็คือเป็นภาษาแบบเปรียบเทียบ
อืม
จริงๆไม่ใช่เรื่องของแค่เรื่องของการศึกษานะครับทุกเรื่องเลยนะครับแล้วก็นำถ้อยคำพวกนี้มาวิเคราะห์นะครับแล้วก็จะพบ concept หรือพบมโนทัศน์อะไรบางอย่าง ประเด็นทางด้านสังคมครับเราก็จะเห็นว่าพอเราพูดถึงเรื่องการศึกษาเนี่ยนะครับเราก็จะบอกว่าการศึกษาไทยเนี่ยมีปัญหาจะต้องแก้ไขจะต้อง ได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแต่ว่า มันก็อาจจะไม่เป็นรูปธรรมใช่ไหมครับอาจารย์แต่พอมีการศึกษาแบบนี้นะครับก็จะเห็นมากขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมก็ได้ชี้ให้เห็นเลยว่าตกลงแล้วเนี่ยถ้าเรามองเรื่องการศึกษาเป็นเรื่องของการทดลองเนี่ยมันดีไหมอันนี้เป็นคำถามที่ต้องไปคิดต่อซึ่งผมอาจจะไม่ได้สรุปให้ว่ามันดีหรือมันไม่ดีแต่ว่าชวนชี้ให้เห็นแล้วว่าการทดลองใน3กลุ่มเนี่ยมีมุมมองที่ต่างกันเอ๊ะเราอาจจะต้องมาทำความเข้าใจหรือเปล่าว่าการทดลองจริงๆเนี่ยมันดีหรือมันไม่ดีหรือมันยังไงอันนี้ก็แล้วแต่ที่จะนำไปคิดต่อแล้วก็ไปพัฒนาต่อครับอาจารย์ครับแล้วก็
อืม
เราก็จะเห็นว่าในเรื่องของการศึกษาถ้าในสื่อที่เป็นสื่อเดิมเนี่ยก็จะเป็นมุมทางด้านบวกเท่านั้นใช่ไหมครับอาจารย์ครูคืออัศวินครูคือ
อืมครับ
แม่พิมพ์ของชาติแต่ผลการศึกษาใน11กลุ่มเมื่อสักครู่ที่ผมได้ยกตัวอย่างไปเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่
ครับ
มีอยู่เท่านั้นใช่ไหมครับก็ยัง มีขอบเขตมีการศึกษาที่น่าสนใจอันนำมาสู่การที่เราจะนำข้อมูลเนี่ยมาพิจารณาว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยเราจะต้องทำยังไงกับการศึกษาไทยต่อไปดีเพราะเป็นมุมมองของคนทั้ง3กลุ่มครับอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาโดยตรงครับ
อืม อืมเป็นงานวิจัยที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับวันนี้เราได้คุยกับอาจารย์สนุกทีเดียวเลยครับเราจะทำให้เราได้เห็นเลยนะครับว่าการศึกษาและการวิเคราะห์เกี่ยวกับภาษาไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามแต่เพียงเท่านั้นแต่ยังทำให้เราเห็นถึงความคิดความอ่านโลกทัศน์ทัศนคติของคนแต่ละคนด้วยเมื่อเราได้ทราบเกี่ยวกับความคิดของแต่ละคนแล้วก็อาจจะทำให้เราได้เห็นถึงปัญหา ที่เกิดขึ้นจริงในสังคม ซึ่งนั่นอาจจะเป็นการชี้ชวน ชักชวนให้เรามาร่วมกันถกเถียง เพื่อจะนำไปสู่การแก้ปัญหาและสร้างสังคมที่ดีขึ้นได้
ครับ
ภาษาไม่ใช่เรื่องไกลตัว ภาษาไม่ใช่แค่การสื่อสารอีกแล้วนะครับ แต่ภาษามันเกี่ยวกับความคิดและปัญหาของสังคม
อืม
และเป็นเครื่องมือหนึ่งของการแก้ปัญหา
อืม
สังคมอีกด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ดร.วิทูลเมตตาจิตเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ครับด้วยความยินดีครับขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับ แล้วเราก็คงจะกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งนะครับ กับรายการศิลปศาสตร์สนทนาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ